มาวิเคราะห์ครับวันกราฟวันอังคารนะฮะ เมื่อวานจบได้แท่งเขียวนะฮะ ที่วิเคราะห์ตอนวันจันทร์ก็คือว่า 4 ชั่วโมง ทะลุขึ้นไปแล้ว แล้วมันมีโอกาสลงทำ QM นะครับ ตอนนี้ 4 ชั่วโมงทำ pattern ขาขึ้นนะครับทำ pattern ขาขึ้น เพราะว่าได้ทะลุ high ตรงนี้แล้ว แล้วมันเป็นการย่อ นี่คือการย่อของ 4 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูรายวันเนี่ยครับ ถ้าดูรายวันอย่างเมื่อวานนะครับ อย่างเมื่อวานคือมันทำ sideway up นะครับ ทีเนี้ยใน time frame 1 ชั่วโมงเป็นเทรนลงนะ เพราะว่ามันทำ high กับ low ที่ต่ำลงนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า จากที่วิเคราะห์ 4 ชั่วโมงมันจะลงมาโซนนี้ถูกไหม มันก็ยังมีโอกาสลงมาอยู่นะครับ โซน 2010 นะครับ ทีเนี้ย ถ้า 1 ชั่วโมงยังเป็นเทรนลงนะ ผมจะรอทะลุ high ก่อนนะครับ แล้วเด้งมาอีกทีนะครับ แล้วลงนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้pattern ลงที่ผมว่าไว้นะครับ ถ้า 1 ชั่วโมงยังเป็นเทรนลงอยู่ เพราะผมยังมองลงเพื่อให้มันไปถึงโซน QM โซนนี้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ลงนะครับ 1 ชั่วโมงต้องเปลี่ยนเป็น high ที่สูงขึ้น คือ high เนี้ย <coughs> ผมให้ทะลุ high นี้นะ <coughs> ถึงย่อ buy นะครับ ต้องดูกันนะครับ ตลาดอเมริกาตอนกลางคืนนะครับ ว่ามันจะเลือกทิศทางไหนนะฮะ ที่วันจันทร์ผมมอง sell มันก็ลงแล้ว แต่ว่ามันยัง sideway อยู่ มันก็เลยขึ้นไป ชนโซน supply ของ 4 ชั่วโมงนะครับ ชนโซน supply ของ 4 ชั่วโมงตรงนี้แล้วเด้งลงมา นะ ทีเนี้ยก็แน่นอน time frame เล็กลง 1 ชั่วโมงก็ยังเป็นเทรนขาลง เราจะเล่นขาขึ้นเมื่อทั้ง 4 ชั่วโมงทั้ง 1 ชั่วโมง เป็นเทรนเดียวกันนะครับ โอเคประมาณนี้วันนี้รอดูมี 2 ทางเลือก เน้นไปที่ sell ก่อนเพราะว่า time frame 1 ชั่วโมงยังเป็นเทรนลงอยู่นะครับ เน้นไปที่ sell รอทะลุ trend line ถึง confirm ว่ามันจะลงนะครับ รอเด้งอีกทีแล้วค่อย sell นะครับ